ตอนเนี้ยที่คุณทำมันจะมีปัญหาตรงไหนพี่วรบอาจจะมองว่าเฮ้ย มันจะมีอะไรอยู่ในใจอะ วิธีการที่จะแก้ไขก็คือคุณจะต้องฝังข้อมูลลงไปใหม่ ฝังข้อมูลลงไปใหม่ไปแทนที่สิ่งที่มันมีความคิดลบอยู่วิธีการฝังก็คือให้คุณใช้ความสนุกให้คุณใช้ความ มีความสุขสนุกมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วก็ใช้ในเรื่องของ การทำที่ มีพลังมีร่างกายที่กระปี้กระเป๋าอ่ะมีอารมณ์ที่ดีมีอารมณ์ที่สดชื่นนั่นแหละเสียงมันจะออกมาน้ำเสียงกริยาท่าทางมันจะออกมาแล้วจุดนี้มันจะปลุกพลังในตัวของพี่วรบได้เจ๋งมากๆเลย พี่วรบเป็นคนเก่งเป็นคนเจ๋งมีความเชื่อมั่นในตัวเองเยอะมาก ดึงส่วนนั้นมาใช้อย่าให้ความกลัวความเครียดหรือกังวลมาทำลายล้างได้ นะให้เชื่อมั่นไป 100% ให้มีความสุขให้มีความสนุกไปเลยในขณะที่ present ขณะที่ซ้อมนี่แหละ ทำเต็มที่โอ้โหเจ๋งเลยชมตัวเองเข้าไปนั่นแหละค่ะทำได้แน่นอนเชื่อแน่นอนว่าคุณผ่านแน่นอนนะพี่วรบสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะเก่งค่ะเก่งลุยต่อแล้วก็ทำในสิ่งที่เราทำได้